มาอยู่บ้าน
ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้แล้ว ห้างเปิดแล้ว แต่ว่า นั่งไม่ได้ แต่ว่า ตอนตอนที่ล็อกดาวน์แล้วเมื่อกี้อ่ะมัน
เท่าแก่เท่าแก่นายร้อยมาซื้อวัว
ปิดห้างไปเลย สรุปได้วันนี้
นี่นะคะทุกคน นายร้อยมาถามถึงที่แล้วนะคะ เพียงนี่ตัวที่สามนะคะทุกคน ต่อรองกันไปมานะคะ วันนี้ขายสามตัวต่อรองกัน ห้องห้องออกไปแปดสิบสามนะคะสามตัว ต่อไปต่อมานะคะ สุดท้ายก็มาจบกันที่แปดหมื่นนะคะทุกคน สามตัวนะคะ สามตัวแปดหมื่นนะ
เอาให้กันแรกๆถ้ามันล่ะจะเล่าดีๆเด้อ
อืม
แต่บ่เปียงมันบ่ทันได้ตั้งลำเลยบ่
มันเหงาเนาะมันบ่มีเพื่อนเนาะ
แต่ว่าก็กินอยู่ดอก นักเครื่องเคียงกับหญ้าเพิ่น
อืม
ทำมันกินได้ละงัวน้อย
ซื้อบักกำไลติตา
มันไล่ตัวลงโตกันแล้วเพิ่นนี่
<laughs> สามตัวนั่น เป็นต้นทุนเตะ
ตายแล้ว ว่าเมียนข้อของพ่อเป็นตัน อันนี้ไปนอนดีๆนะเยอะ
เออ อันสรุปแล้วอันเลี้ยงจักเดือนก็ที่ขายไปตา
โอ้สี่ห้าเดือนพอเนาะ
สี่ห้าเดือนเนาะเพราะว่ามาติดโควิดนำเนาะตาเนาะ
มันก็กุมภา ยี่สิบแปดมีนาเนาะยี่สิบแปดมีนากะ
อืม
เลี้ยงมากะหอดกุมภาอะไรกุมภาซะ
เออกุมภาซะ
ว่ามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ที่ห้าเดือนหกเดือน
เพราะว่าติดติดโควิดพร้อมเพิ่นปิด
อืม
ตลาดพร้อมเนาะ
แต่ท่านได้ออกก็โดนแล้ว
ว่าซั่นได้ออกตะโดนแล้ว อืมก็ได้ทุนแล้วเนาะ
สบายแล้วยังมาทัดได้ได้ค่าแห้งค่าเฟี้ยงค่า
อยู่น้ำตัวนี้แม่นบ่
แย่งตัวนี้แหละได้เท่าไรก็เป็นกำไรแต่ว่า
เออ แต่ว่าเพิ่นเพิ่น
ในเดือนนี้ถือว่าได้เพิ่มหรอกเพราะว่า
แต่ว่าเพิ่นตีเป็นจักหมื่นแล้วนั่น ตัวนี้
จักเขาบอกว่าคือคืองัวเอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเขาว่าท่านว่าเอาว่าจะงัวไปขาย แต่นี่มันบ่ทันอย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่ว่ามัน
มันต้องฉีดยาบำรุงอีกบ่นี่
เราฉีดบอกว่ามัน
อ่าเพราะว่ามันส่งมัน มันจ่อยแน่จังหน่อย
ร้อยเหนือ